สวัสดีครับผมออมอภิมุขฉันทวานิชนะครับวันนี้จะมาตอบคำถามใครอยากถามอะไรอภิมุขเชิญมาทางนี้ถามอะไรตอบได้ใครมีปัญหาคาใจถามได้ทุกคำถามมาที่คำถามแรกเลยนะครับคุณ PY เรื่องฝุ่นค่ะมากขึ้นทุกปีแก้ยังไงดีคะโอ้โหนี่เป็นเรื่องยอดฮิตเลยใครสังเกตเห็นและติดตามเพจผมเนี่ยจะรู้เลยว่าผมแล้วก็พี่เอสุชัชวีเนี่ยเราประกาศสงครามกับ PM 2.5 1. ออกพรบอากาศสะอาดโดยจะรวมภาคประชาชนภาคนักวิชาการและภาคการเมืองเข้าด้วยกันออกพรบอากาศสะอาดเพราะเราเชื่อว่าประชาชนคนไทยทุกคนนะครับเราไม่ได้พูดแค่คนกทมนะครับคนไทยทุกคนมีสิทธิในการเข้าถึงอากาศสะอาด2นะครับในกรุงเทพมหานครเนี่ย16 เขตกรุงเทพชั้นในจะเป็นเขตมลพิษต่ำเพราะว่าเป็นเขตกรุงเทพชั้นในที่มีโรงเรียนเยอะมีโรงพยาบาลเยอะมีการจราจรคับคั่งเพราะฉะนั้นเป็นพื้นที่ของการรวมฝุ่นพิษเราจะนำร่องในเขตพื้นที่นี้ก่อนที่จะขยายเพิ่มขึ้นจาก 16 เป็น 50 เขตทั่วกรุงเทพมหานครข้อ 3 เก็บภาษีฝุ่นนะครับปรับผังเมืองย้ายโรงงานอันตรายหลายๆอย่างที่มีกฎหมายอยู่แล้วเราก็จะบังคับใช้กันอย่างเข้มงวดอย่างจริงจังอันนี้เป็นเรื่องที่เราต้องแก้ไขปัญหา PM 2.5 คำถามต่อไปเลยนะครับของคุณหญิงนะครับเรื่องของกินของใช้ราคาถูกตามชุมชนเดือนละครั้งก่อนหน้านี้เนี่ยผมเองได้ประสานกระทรวงพาณิชย์นะครับเรามีรถโมบายพาณิชย์ที่มีของสินค้าจำเป็นเช่นข้าวสารไข่ไก่สินค้าที่มีความจำเป็นหมุนเวียนไป ตามชุมชนต่างๆซึ่งจริงๆแล้ววันนี้ไอ้รถโมบายพาณิชย์รถหรือว่าเราเรียกว่ารถสินค้าธงฟ้าเนี่ยก็ยังอยู่ในพื้นที่เพื่อ ให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้สามารถจับจ่ายใช้สอยในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาด ต่อไปนะครับจากคุณแหม่มเรื่องแสงสว่างในพื้นที่ชุมชนถนนค่ะอยากให้แสงสว่างตลอดคืนค่ะต้องบอกว่าผมเห็นนะครับว่าวันนี้แต่ละชุมชนในกรุงเทพมหานครเนี่ย เริ่มมีการเปลี่ยนเป็นไฟ LED ละไฟ LED เนี่ยสว่างกว่าโคมไหนที่ชำรุดเนี่ย ไม่มาซ่อมแล้วครับเปลี่ยนเป็น LED เลยผมเชื่อว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ยก็จะมี LED มากขึ้นเรื่อยๆตามตรอกซอกซอย ไม่มีอะไรจะถามแต่อวยพรเฮียให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจไว้จากคุณนินะโอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ช่วยเหลือผู้สูงอายุติดเตียงที่ยากจนและผู้ป่วยพิการผมเนี่ยไปช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงทุกชุมชนในเขตยานนาวาและบางคอแหลมในการที่เอาผ้าอ้อมผู้ใหญ่เข้าไปมอบให้ถึงบ้านนะครับรวมทั้งของจำเป็นต้องใช้อย่างไรก็ตามเนี่ยผมคิดว่ามันไม่พอหรอกครับเวลาเราเอาไปมอบให้เนี่ย มันได้ไม่กี่วันครับอาทิตย์กว่าๆ2 อาทิตย์ก็ต้องซื้อใหม่ผมคิดว่ารัฐเองน่าที่จะ มีหน่วยงานหรือเป็นอาสาสมัครเข้าไปดูแลและเบี้ยผู้สูงอายุนะครับผมสนับสนุนเลยต้องเพิ่มให้เพราะว่าเราเห็นค่าใช้จ่ายแล้วมันเยอะจริงๆ1,000ไม่พอครับทำไมหล่อจังครับคำถามนี้ขอไม่ตอบแล้วกันนะครับตอบไม่ได้จริงๆ <laughs> คุณเพนรดาบอกว่ามีแนวทางการเป็นสสยังไงคะสิ่งที่ผมต้องทำอย่างแรกแนวทางคือผมต้องใกล้ชิดประชาชนมากที่สุดเพราะปัญหามันไม่หยุดอยู่นิ่งผมจะเป็นสสที่เข้าถึงง่ายมากที่สุดคนหนึ่งและเป็นสสที่คนสามารถ มาพูดคุยแสดงความคิดเห็นว่าอยากจะให้ช่วยแก้ไขอะไรทำอะไรยังไงเนี่ยนี่เป็นแนวทางของผมเลยว่าผมเปิดใจรับฟังความคิดเห็น คุณนราธรบอกรถไฟฟ้าจะมาไหมครับรอนานมากหลังๆผมเริ่มมีการพูดถึงรถไฟฟ้าสายสีเทาว่ามันเป็นโครงการเดิมที่กทมเคยวางไว้เป็นแผนแม่บทเรื่องการคมนาคมขนส่งระบบราง 20 ปีที่แล้วรัฐบาลก็เคยบอกพระราม 3เนี่ยต้องเป็นเขตเศรษฐกิจเขตธุรกิจใหม่รองรับการเจริญเติบโตของสีลมสาทรการที่วันนี้ผมมาผลักดันรถไฟฟ้าสายสีเทาเนี่ยเพราะผมอยากให้มันเกิดขึ้นจริงๆมันเป็นการเชื่อมต่อการเดินทางการคมนาคมตั้งแต่นอกเมืองวัชรพลนะครับผ่านใจกลางเมืองเลยย่านทองหล่อผ่านศูนย์ประชุมแห่งชาติเศรษฐกิจเข้าสาทรแล้วมันก็จะเป็นจุดเชื่อมโยงกับรถไฟฟ้าสายสีอื่นๆไปที่ต่างๆถ้ามีโอกาสนะครับจะผลักดันเต็มที่เลย คุณสุดคนึงแก้วทองอ้าวนี่คนใกล้ตัวผมเลยถามว่าทำถนนคนเดินเพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวให้พี่น้องได้หารายได้เพิ่มขึ้นหรือไม่เป็นหนึ่งนะครับเป็นหนึ่งในนโยบายของผมเลยในเรื่องของการสร้างตลาดชุมชนวันนี้เนี่ยบางคอแหลมมีโมเดลละตลาดน้ำริมคลองเจริญกรุง103วันนี้เปิดมา10 ปีเป็นแหล่งท่องเที่ยวและที่สำคัญเป็นแหล่งรายได้ชาวบ้านที่อยู่ในชุมชนเนี่ยก็เอา สินค้ามาขายกันความมีชีวิตชีวาของชุมชนแห่งนี้มันกลับเข้ามา เรื่องลานกีฬาคุณบุญชูถามเรื่องลานกีฬามาสมัยก่อนเคยมีลานกีฬาใต้ทางด่วนบางโควันนี้ทำทางด่วนอยู่เสร็จแล้วจะเป็นกีฬาเหมือนเดิมได้ไหมครับจริงๆแล้วเป็นแนวทางอยู่แล้วครับเราเคยผลักดันให้มีสนามฟุตซอลวันนี้การทางขอคืนไปเนื่องจากมีการสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาคู่ขนานกับสะพานพระราม 9หรือสะพานแขวนแน่นอนครับว่าถ้ามีโอกาสนะครับหลังจากสร้างเสร็จผมต้องไปขอแน่นอนอยากให้พื้นที่ที่อยู่ด้านใต้ทางด่วนเนี่ยเอามาใช้ประโยชน์ให้กับคนในชุมชนเพื่อเป็นลานกีฬาเพื่อเป็นลานอเนกประสงค์ในการจัดกิจกรรมเพื่อชุมชน คำถามของคุณทิชานะครับอภิมุขพึ่งได้โอ้นี่เป็นแนวทางผมผมตั้งใจจะเป็นผู้แทนเขตที่นอกจากจะเข้าถึงง่ายละนะครับประชาชนมีเรื่องอะไรเนี่ยคิดถึงผมเราพร้อมที่จะยื่นมือ พร้อมที่จะเป็นตัวแทนเป็นปากเป็นเสียงต้องพึ่งได้แน่นอนครับไปที่คำถามสุดท้ายเลยแล้วกันนะครับ ถามว่าคุณพ่อสมเกียรติฉันทวานิชเป็นแบบอย่างให้คุณออมในด้านไหนบ้างคะโอ้โหหลายด้านเลยครับหนึ่งก็คือเรื่องความขยันเรื่องความจริงใจเรื่องความใกล้ชิดประชาชนสมัยก่อนเนี่ยผมมีโอกาสได้ตามคุณพ่อไปลงพื้นที่เนี่ยเชื่อไหมครับว่าถอดรองเท้าเข้าไปกินข้าว กับชาวบ้านได้แทบจะทุกบ้านผมก็โอ้โหเนี่ยเป็นแบบอย่างเลยที่ผมคิดว่าผมตั้งใจจะเป็นผู้แทนแบบนี้ที่เข้าถึงง่ายเข้าไปคุกคีกับชาวบ้านเพราะว่าการที่เราเป็นแบบนั้นจริงๆเนี่ยจะทำให้เรารับทราบปัญหาของเขาจริงๆแล้วเราก็ มีหน้าที่ในการที่จะต้องเป็นปากเป็นเสียงไปดำเนินการแก้ไขปัญหาตามที่เขาต้องการคำถามอื่นๆยังมีอีกบ้างนะครับแต่ว่าอาจจะตอบไม่หมดแต่ว่าจะมีนัดต่อไปนะครับนัดต่อไปอยากจะเป็นไลฟ์สดเลยนะครับจะตอบคำถามที่เหลืออยู่ รวมถึงหลายๆท่านมาถามสดๆได้เลยฝากติดตามเพจผมด้วยนะครับอภิมุขฉันทวานิชนะครับจะได้ทราบว่าไลฟ์ครั้งหน้าที่จะมาตอบคำถามกันสดๆเนี่ยมีกันเมื่อไหร่ช่วงเวลาไหนกี่โมงถามได้ ตอบได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่จะพยายามตอบให้ได้ทุกคำถามถ้ายังตอบไม่ได้หาคำตอบมาให้ได้นะครับผมขอบคุณครับ